ไปส่งงานมาแล้วเราก็ได้งานมาเพิ่ม วันนี้รับงานมาเป็นงาน อันนี้เป็นงานเงินห่วงนะคะ จะมีทั้งหมด อันนี้เป็น อันนี้เป็นห่วงใหญ่ ห่วงใหญ่ที่สุด แล้วก็มี ตัวนี้เป็นห่วงกลางของเรานะคะ อันนี้เป็นงาน jewelry นะคะ ทุกคน เป็นงาน jewelry ประกอบ jewelry เครื่องประดับ jewelry นะคะ รับมาจากบริษัทแล้วก็เอามาทำที่บ้าน อันนี้เป็นห่วงกลาง อันนี้เป็นห่วง ห่วงเล็ก ห่วงเล็กที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นพวกลวดน้ำประสานมา อันนี้เป็นพวกลวดน้ำประสานเพื่อที่จะเชื่อมงาน งานของเราก็จะประกอบแล้วก็จะเชื่อม พามาชมงาน jewelry นะคะ วันนี้ นี่สวยงามมาก อันนี้คือ อันนี้คือเงาวิ้งวิ้ง อันนี้คือทางบริษัท อ่า ล่อนมาแล้ว ล่อนงานมาแล้ว จะทำให้งานเงาวิ้งวิ้งสวยงามแบบนี้ แต่เวลาเราเชื่อมงานก็จะขาว แล้วพอเราเชื่อมเสร็จเอาไปส่งบริษัท บริษัทก็จะเอาไปล่อนต่อ เอาไปล่อนต่อให้มันเงาเหมือนเดิม แต่นี่เขาก็ล่อนมาแล้วไม่เป็นไร อันนี้ห่วงเล็ก ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นห่วงกลาง นี่เลย ตัวนี้จะเป็นห่วงกลาง ห่วงกลางของเรา ก็ล่อนมาแล้วเหมือนกัน อันนี้เงาวิ้งเลยสวยมาก ถ้าเงาวิ้งสวยแบบนี้ก็คือ นี่แหละ ถ้าเกิดเราทำสำเร็จทั้งชุดแล้ว เขาก็จะเอาไปล่อนแล้วก็จะเงาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัวใหญ่ที่สุด นี่ตัวใหญ่ที่สุด มันก็จะแบบว่าเกาะกันอยู่ เพราะว่าเราจะได้มาประกอบ มันก็จะมีแบบนี่ จะเป็นห่วงอ้าได้แบบนี้ เราก็จะประกอบใส่กัน อันนี้เป็นห่วงใหญ่ที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูว่า อ่า ประกอบแบบไหน งานตัวนี้จะมีทั้งหมด จะมีทั้งหมดกี่ห่วง เดี๋ยวแม่ไข่มุกดูก่อน หกห่วงนะคะ มีตัวอย่างมาให้ชมแล้ว มีตัวอย่างมาให้ชมแล้ว เขาก็จะมีตัวอย่างส่งมาให้ดูด้วยว่าเป็น อ่า เป็นตัวอย่าง อ๋อ อันนี้เป็นกล้องหน้าน่าจะกลับกันนะคะ มีตัวอย่าง นี่ นี่คือตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างนะคะ ข้างล่างจะมีหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่งห่วงใหญ่ อันนี้ห่วงกลาง อันนี้ห่วงเล็ก ก็จะมีทั้งหมดหกห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดู ตัวอย่างก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน อันดับแรกเรา เอาตัวใหญ่ขึ้นมาก่อนเลย เอาตัวใหญ่ขึ้นมาก่อนแล้วเราก็ อ่า เอาตัวกลางใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างไปด้วย เดี๋ยวทำพลาด เอาตัวกลาง ตัวกลาง ตัวกลางใส่เข้าไปสองห่วงพร้อมกันเลย แล้วก็จะบีบให้งานห่วงนี้สนิทกันนะคะ พอใส่เข้าไปสองห่วงนี้เสร็จจับห่วงกลางขึ้นมาหนึ่งห่วง แล้วก็เอา เอาห่วงเล็กใส่เข้าไปสองห่วง ฝั่งนี้จะใส่ตัวเล็กเข้าไปสองห่วงในห่วงกลางนะคะ จะเอาตัวเล็กใส่เข้าไปในห่วงกลางสองห่วง เอ้ย ใส่เข้าไปห่วงเดียวบ่ได้ <laughs> ใส่เข้าไปห่วงเดียวแล้วก็เอาใส่ห่วงเล็กอีกทีนึง <coughs> เอาตัวกลาง ตัวเล็กแล้วก็ <coughs> เอาตัวเล็กใส่เข้าไปในตัวเล็กอีกทีนึง เอาตัวเล็กใส่เข้าไปในตัวเล็กอีกทีนึง แบบนี้นะคะ ตัวเล็กสอง ตัวกลางหนึ่ง อันนี้ตัวใหญ่ แล้วอีกฝั่งนี้ก็จะเป็นใส่ตัวเล็กตัวเดียว ใส่ตัวเล็กตัวเดียว ชุบ ใส่เข้าไปแล้วก็บิดห่วงให้งานสนิทกัน อันนี้คือ หนึ่งเซตหนึ่งชิ้น ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด หกห่วง อันนี้คือที่เราทำ อันนี้คือตัวอย่าง ก็คือทั้งหมดก็ หกห่วงนะคะ แล้วเราก็จะเอางานนี้นะคะ ไปเชื่อม ไปเชื่อมทั้งหมด หก ตัวนี่แหละ เชื่อมตรงที่เราประกอบใส่ที่งานเขาตัดมานี่แหละ ไปเชื่อมทั้งหมด หก ตัว เชื่อมให้เสร็จ พอเชื่อมเสร็จยังไม่ได้เสร็จขั้นตอนนะ เชื่อมเสร็จเราก็จะเอาไป เขาเรียกว่าขั้นตอนการแต่งงาน เราก็จะใช้กระดาษทรายหรือว่า อ่า เป็นเครื่องเจีย แต่งตรงที่รอยเชื่อม ให้ไม่ ไม่มีรอยเชื่อม ให้เป็นเนื้อเดียวกันกับงานทั้งตัว เขาเรียกว่าการแต่งงาน พอเราเชื่อมเสร็จแล้วก็เอาไปแต่ง เอาไปแต่งเสร็จข้างนอกข้างใน แล้วก็เอาส่งกลับคืนบริษัทนะคะ อันนี้เป็นงานจิวเวลรี่ เป็นงานห่วงนะคะ เป็นงานห่วง ทางบริษัทก็จะเอาไป ทำเป็น เป็นสร้อยคอก็ได้ จะเอาไปแบบว่าทำเป็นอะไหล่สร้อยคอแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเอาไปเป็นต่างหูก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าทางบริษัทจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าทำได้หลายอย่างนะคะ เป็นต่างหูก็ได้ แต่เขาจะเอาไปใส่อะไหล่อีกที แล้วก็ทำเป็นสร้อยคอแบบนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีตัวสร้อยคอเล็กๆเพิ่มเข้ามา แล้วแต่ว่าทางบริษัทจะเอาไปทำอะไร เรามีหน้าที่ทำแค่ตามออเดอร์ที่เขาสั่งมาก็คือ ประกอบเชื่อมแต่งแล้วก็ส่งคืนบริษัทค่ะ นี่เลยงานจิวเวลรี่ของเรา ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาชมงานจิวเวลรี่ใหม่ค่ะ